สวัสดีครับจับจุดเทรดวันนี้จะมาวิเคราะห์ทองดูภาพรวมอาทิตย์ก่อนวันนี้วันจันทร์ที่ 26 นะครับตอนนี้เวลาประมาณ 8:46 นาที วันนี้เป็นวันจันทร์ตลาดอาจจะยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่เราไปดูภาพรวมต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วก่อนนะครับอันดับแรกผมอยากให้ดู week ก่อน แล้วดู day อันดับแรกเราอาจจะเรียกกลุ่มชาร์ต เป็นกลุ่มเดียวกันดู week ก่อนนะครับ คุณดูสิ่งที่แท่งเทียนบอกก่อนสิ่งที่แท่งเทียนบอกก่อนเราจะเห็นว่า1 week ตัวนี้ขึ้นมาแล้วราคา reject แค่พอ แล้วผม mark ตัวนี้ผมโฟกัสแท่งเทียนตัวนี้ก่อนผมโฟกัสแท่งเทียนนี้ผมตี range ประกอบ range ตัวนี้ถ้าคุณดูว่าผมดูใน time frame ย่อย range ตัวนี้1เป็นไปได้ว่า1ตัวนี้ range ตัวนี้ range ตัวนี้1ตัวนี้ ก็เหมือน range ตัวนี้ป่ะเหมือน range ตัวนี้เหมือน range ตัวนี้ เหมือน range ตัวนี้เหมือน range ตัวนี้เหมือน range ตัวนี้เป็นไปได้ว่าตัวนี้อาจจะเป็น liquidity hunt liquidity hunt ว่าตอนนี้กำลังพัฒนาเราอาจจะหาโอกาสการเทรดแล้วก็ผมดูใน time frame ย่อยเห็นป่ะผมดูใน time frame ย่อย ตอนนี้ time frame ย่อย day จะดู4ชั่วโมง จะดู4ชั่วโมงประกอบหน่อยตัวนี้ค่อนข้างจะยืนยัน ค่อนข้างจะยืนยันนั่นแปลค่อนข้างจะยืนยันเนี่ยลา liquidity ได้ break through ตัวนี้เห็นป่ะ ดังนั้นพอ break through ตัวนี้ผมก็จะโฟกัส2 level ที่ผมสนใจ2 level ที่ผมสนใจใน time frame นี้ หนึ่งคือ1เห็นว่า1ผมเห็น order block ที่ฟอร์มอยู่ตรงนี้ผม mark order block อยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง mark order block จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ผม range order block ผมอยู่ตรงนี้แล้วก็ body ตัวนี้ราคา react order block ตัวนี้เพราะว่าทำไมราคา react order block ตัวนี้คุณเห็นว่า ราคาเบรก ตัวนี้เห็นป่ะเบรกตัวนี้เราเห็นราคาเบรกตัวนี้นะครับ เราเห็นราคา break low ตัวนี้ break low ตัวนี้เนี่ยเราโฟกัสราคา break low ตัวนี้ เป็นราคาโบกแล้วผมเห็นราคามา test ตรงที่ fair value gap หรือ mitigation block ตัวนี้แล้วดู อีกตัวหนึ่งผมก็จะ mark ตัวนี้ ตัวหนึ่งผมก็จะ mark ตัวนี้นะครับตัวหนึ่งผมก็จะ mark ตัวนี้ ผมตีเป็น range ผมในการเปรียบเทียบผมก็จะ mark ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะ mark overlap กับ fair value gap ผมก็จะได้พื้นที่ผมโฟกัสโอเค นี่คือภาพใหญ่ ภาพใหญ่ week นี่คือภาพ sub ย่อยลงมา ดังนั้น ผมมีราคา break structure ตรงนี้เห็นปะ ถ้าเราวาด สวิงประกอบภาพสวิงประกอบเราจะ1 2 3ตึงตึงตึงแล้วเบรกตัวนี้ถ้าเราวาดสวิงประกอบและตัวนี้ราคากลับมาตรงที่ order block เราดังนั้นราคาเราต้องการ sell ตรงที่พรีเมียมใช่ป่ะพรีเมียมอันนี้คือ discount ดังนั้น คุณเห็นว่าพรีเมียมคุณมี failure swing อยู่ตรงนี้ ดังนั้นราคาถ้าคุณจะ sell ได้ดีคุณควรจะเห็นราคา วิ่งขึ้นมาข้างบนนี้วันนี้ราคาวิ่งขึ้นมาข้างบนนี้ เราดูนะครับ ถ้าราคาวิ่งมาข้างบนอย่างเงี้ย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 คุณดูที่ผมบอก เวลาเราเทรดนี่คือคอนเซปต์ POI แล้วนะครับ เวลาเราเทรดเราต้องการเห็น Price Action นะครับ บอกว่าราคาจะ reject ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วเทรดเลยครับ คุณต้องอ่าน price เขาเรียกว่าอ่าน price โต้ตอบ level นะครับ เวลาเทรดนะครับ คือ key หลักไอตัวเนี้ยอ่านไม่ยากหรอกถ้าคุณก็จะคอนเซปต์คือยากเวลาคุณเทรดมันยากอยู่ตรงนี้ครับ reaction เนี่ยคือ key หลักสำคัญเพราะว่าอย่าลืม บางทีอ่ะเนี่ยคุณเห็นอย่างเงี้ยนี่คือ range ใช่ป่ะเนี่ยสมมติว่าราคามันเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันจะลงจริงแต่มัน react มัน react เงี้ยมันยังมัน sideway เขาสะสมก็เรียกว่า คือขายจะหาวิธีการเข้าตลาดก่อน แล้วก็มันค่อยดันลงมา มันก็ดันลงมานั่นคือ key หลักว่าเราต้องอ่าน price ประกอบนะครับนี่คืออย่าลืมมาดู order book ทีนี้เพราะปกติผมก็จะดู order book ประกอบเราดูภาพรวม order book คุณจะเห็นว่า order book ตัวนี้คุณจะเห็นว่าผมกลับมาที่4ชั่วโมงก่อนนะครับผมขอเป็น4ชั่วโมงตัวนี้เป็น4ชั่วโมงแล้วก็ย่อลงมาหน่อย แล้วก็ ขอกด round number ประกอบนะครับมาดูวิเคราะห์ดู order book Refresh order book หน่อยหนึ่งเราเทรดจากสิ่งที่เราเห็นนะครับหนึ่งข้อมูล Price Structure Liquidity Concept ในการเทรดและสองเราอ่านตัวอย่างข้อมูลจาก Order Book ให้สัมพันธ์ว่าร่องรอยในการเทรดบอกไงนะครับ เรื่องการเทรดเป็นเรื่องความเป็นไปได้นะครับ อย่าลืมเราเทรดความเป็นไปได้ ดังนั้นเรากำหนดความเป็นไปได้นะครับเราดูอย่าง Order Book ปัจจุบันคุณดูอย่าง Order Book ตอนนี้หนึ่งคุณดูเรื่อง sentiment ก่อน คุณดูว่า sentiment เนี่ยคนสัดส่วนคนถือ sell ยังเยอะ 57.21%คน buy มีแค่คนที่ถือ buy อยู่มีแค่ที่2.79%คุณเห็นว่า ถ้าคุณดูอย่างราคาปัจจุบันเนี่ย สัดส่วนคนที่ถือ sell เนี่ยยังเยอะกว่าใช่ปะแต่ไม่เยอะกว่ามาก ไม่เยอะกว่ามากแล้ว 2 ถ้าคุณดู stop order คุณเห็นว่า 250ใช่ปะดังนั้นจากที่ผมวิเคราะห์เมื่อกี้ถ้าจะให้ sell ได้ดีคุณเห็นว่าตัวเนี้ย stop order ตรงเนี้ย stop order ตรงนี้อาจจะนะครับ อาจจะถ้ามันขึ้นมามันจะคุณเห็นไหม stop order อยู่ตรงเนี้ยมันจะทำให้เรา sell ตรงนี้ได้ง่ายนะครับ ดังนั้นคุณเห็นไหมว่าราคาเนี่ยจากคนติดลบ คนติดลบ stop order เกิดขึ้นตรงนี้ คุณอาจจะภาพแรกคุณอาจจะเห็นว่า ถ้ามันจะลงได้ดีอ่ะถ้าลงมันจะลงได้ดีใช่ป่ะราคาตรงนี้คือ consolidate ใช่ป่ะ expand expand ด้วยการใช้ stop ตัวนี้ด้วยการใช้ stop ตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่แรกที่ผมวิเคราะห์พื้นที่แรกในการเทรดว่า ที่คุณควรจะโฟกัสว่า คุณจะใช้ยังไงนะครับ คุณจะควรจะว่าหนึ่งคือเช่น ถ้ามัน expand แล้วมันทำ SMR ตรงนี้มันก็จะเปิดโอกาสให้คุณเทรดตรงนี้ แต่ถ้ามัน expand แล้ว sideway sideway อาจจะ expand ต่อหรือ reversal เราต้องคือว่ามันจะ expand ต่อหรือ reversal เนี่ยหนึ่งนี่คือ POI ของเราใช่ป่ะหรือ level เราใช่ป่ะ เราต้องอ่านไพ่ประกอบว่าราคามันจะบอกมันจะทำ expand หรือ แล้วก็ sideway แล้วก็ไปต่อหรือลงนะครับ นั่นคือคอนเซปต์นะครับ ดังนั้น key หลักตอนนี้คุณเห็นว่า แต่ก็ในขณะเดียวกันนะครับ คุณเห็นว่าสัดส่วนคนติดลบตรงนี้250เนี่ยป่ะ250ถึง25250เราก็ดูตรง250ตรงนี้ range ตรงนี้ range ตรงนี้ตรงนี้คุณเห็นไหมว่าคนถือ buy ค่อนข้างจะเยอะ คนถือ buy ค่อนข้างจะเยอะผมมองว่าถ้าคนถือ buy ค่อนข้างจะเยอะถ้าราคามาถึงตรงนี้ ถ้าราคามาถึงตรงนี้ณข้อมูลปัจจุบันนี่นะณข้อมูล order book ปัจจุบัน อาจจะทำให้ตัวนี้ทำงานดีขึ้นหมายว่าถ้าราคามาปัจจุบันถ้าราคาเกิด SMR ตรงนี้สมมติว่าตึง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 เงี้ยตึงเงี้ย คนที่บวกอยู่ตรงนี้คนที่ buy ตรงนี้บางส่วน คนที่ buy บางส่วนตรงนี้ คนที่ buy บางส่วนตรงนี้ได้กำไรแล้วสอง เขาเห็นราคาไม่สามารถตัวนี้ต่ออาจจะเป็นเหตุ ที่ทำให้เขาอยากจะปิดอยากจะออกจากตลาด เพราะเขาไม่อยากอยู่นานเพราะตอนที่เขาลงมาราคาลงมาแล้วนะครับ นี่คือมุมมองณตอนนี้วันจันทร์นะครับ แต่เราต้องดูวันต่อวันนะครับ ดูหนึ่งดู price บอกแต่ละช่วง เช่นช่วงลอนดอนวิ่งหลังจากเบรกช่วงเช้าไปแล้วช่วงลอนดอนเปิดมาเป็นไง ช่วงนิวยอร์กเปิดมาเป็นยังไง ดังนั้น เวลาคุณอ่านใช่ปะคุณดูช่วง แล้วก็ดู price กับช่วงเนี่ยมันจะบอก มันจะเปิดเผยข้อมูลหลาย ๆ อย่างขึ้นมาให้เราว่า ราคาอยากจะโต้ตอบเลเวลไงนะครับ ดังนั้นคุณต้องอ่าน price ให้ออกว่า price ทำอย่างนี้มัน ตีความอย่างนี้ ตามหลักขาใหญ่ใช่ป่ะตามหลักออเดอร์มันตีความอย่างนี้ price ทำอย่างนี้มันตีความอย่างนี้นะครับ นี่คือหลักการนะครับ แล้วก็เราก็ดูวันต่อวันไปอย่าไปยึดติด เพราะว่า liquidity แต่ละวันไม่เหมือนกันวันนี้จบ แล้วพรุ่งนี้คุณต้องมาวิเคราะห์ใหม่ แล้วก็อิง time frame ใหญ่จริง แต่ดูการเปลี่ยนแปลงวันต่อวันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อรอวิดีโอใหม่ๆนะครับ